ไอ้นบนะ
การตากล้องก็เพื่อกันเลยเนาะ
นี่ดึงรถกันเลยให้เฟซ
เออมาสู้ตากล้องเลยสัน ตากล้องได้สัน เดี๋ยวสุดท้ายทำเลย กำลังจะถ่ายทำ
นี่ เกมกูดิน เบิ่งเบิ่ง ฟังนี่ เดี๋ยวมาข้างล่าง ติด นี่สภาพข้างล่าง ทางนี้ย่อ ทางนี้ลูกยางเยอะ นี่หาจิต ปล่อยมาแล้วโอ้ย เอาวะ สลิง เอาเว้ย จังเขียนเลย โอ้ย นี่ กระดินจะไม่ดุ โอ้ย สามเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว ลบมาลบมา
อืม ดูดูถูกนะครับ โอ้ย เสียงหูปุ๊บ
ซื้อสลิงเขาเจ้าคือซื้อเส้นใหญ่แท้ว้าย ขายนี่ขายนะ
โอ้นะคุณโอ้
โอ้ของใหญ่แล้ว
ลุกไปมาเยี่ยว
อืม
ทางคุณน้อยกว่าทางนี้หรอต่อทางเพื่อน
โอ้ย นี่ดูอย่าง
เส้นใหญ่ก็พิษเพิ่นแบบว่า
หน้าที่เอาเงินนะนะเอาแม่บอก
เจ้าไปดึงเถอะโอ้ยดึงรถไถนะ พิษเพิ่นนี่ฮะโอ้ยมีสลิงดึงไม่โคบุญเอาหัวเขายังดึงตัวเหี้ยค่อยนะ
ปานหนูแล้วเนาะเว้ยเป็นคนน้อยมันใจใหญ่
นี่
คนงานเมื่อเพิ่นแล้ว
ก็เมื่อตอนเที่ยง
เสือนบรถไถ
อย่าข้างหวานเลยจ้างแม่บา
เสือนบรถไถ
เอาแล้วคนขึ้นนี่กลายเป็นตัว
นบรถไถ นี่ ยันมาสามเก้า นี่ไอ้นบ
เป็นที่ต้องรวยให้กอ
นี่นี่
ลูกมันบุลุ
ได้อยู่ไอ้นบ ไอ้เสียนก็บ่มาถ่ายอ่ะ
อืม
ได้ละ
โอ้ย เอาบึ้งดึงเดียวบาดนี่ โอ้ย
ฮะ มาหรือบัวเข้าเกียร์มาหรือบัว
อืม
เข้าเกียร์เหยียบคันเร่งมาแล้ว
นี่ เด้เด้ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เราสตาร์ทคนแม่ เน่เน่ มาแล้ว
เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองนี่
แล้วครับอืมไปแล้ว อืมขึ้นเร็วขึ้นเร็วครับ ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว นี่ ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วพี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว ได้แล้วพูด
เอา เอาหัวหน้า